สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับกับซีกายครับผมก็ไปช่องสำหรับพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะนะครับกับคนที่พูดคุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงนะครับตีคดีแยกแยกครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับในช่วง3ตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% คือการรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเควันนี้กับการพูดคุยไม่ในซีซั่น Winter 2024เช่นเดิมนะครับก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงอนิเมะนะครับของซีซั่น Winter 24ช่วง3ตอนแรกก็ในช่องผมรีวิวอาจจะยังไม่เจอจนกว่าผมจะพูดถึง3ตอนแรกเสร็จนะครับผมตามนั้นก็วันนี้อยู่กับเรื่องที่6นะครับผมก็เพิ่งเริ่มต้นนะเพราะจากซีซั่นนี้เราเจอกันทั้งหมดรวมกันแล้วตอนนี้คือ24เรื่องซึ่งมันก็เอานะมันก็ไม่ใช่เล่นนะครับก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับผมโอเคก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการชมหน่อยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาก็ตอนนี้ก็ยอดก็จะขึ้นเรื่อยๆนะขอบคุณมากสำหรับคนที่มาดูกันนะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับเห็นความพยายามในการเหน็ดเหนื่อยในการพูดคุยอนิเมะที่มันต่อเนื่องขนาดนี้นะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วถ้าคุณอยาก donate ก็ข้างล่างนะครับผมโอเคตามนั้นอ่ะ มาพูดถึงเรื่องที่6ครับผมเรื่องที่6นะครับเป็นอนิเมะแนวอิเซไกต่างโลกเย กันนะครับนี่คือแนวอิเซไกเรื่องที่2นะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับเรื่องที่2ตอนนี้ก็ผ่านมา5เรื่องแล้วนะนี่คือเรื่องที่2เท่านั้นนะครับโอเคกับอนิเมะแนวการเดินทาง comedy แฟนตาซีนะครับผม นะ กับเรื่องราวนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับ Sasaki นะครับผมซื้อไอเคียบูชื่อแล้วซื้อนกกระจอกมาจากร้านขายสัตว์นะแต่พบว่าเป็นนักท่านปราดเรือนชื่อจากต่างโลกที่กลับชาติมาเกิดนะครับผม ได้รับพลังมอบพลังเวทมนต์และส่งกับภาพไปกว่าให้กับการโอกาสเข้าข้ามโลกแล้วก็เริ่มทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับผมแต่ระหว่างหาเงินก็ถูก การองค์กรควบคุมปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่สำนักนายกรัฐมนตรีให้ร่วมงานทำงานครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้นะครับของซีรีส์นี้นะโอเคก็เสียละครับเราพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Sasaki กับ Pii-chan ครับตามนั้น Sasaki Pii-chan ครับซีรีส์แนวต่างโลกเรื่องที่2ที่เราพูดถึงกันในช่วง3ตอนแรกในตอนนี้นะครับแล้วก็เรื่องที่6ของ Winter 24นะครับผมก็เราดูกันว่าเรื่อง Sasaki Pii-chan จะเป็นเรื่องที่เป็นยังไงกันบ้างกับผลงานเรื่องนี้นะครับโอเค สำหรับเรื่องนี้นะครับผมถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างโอ้เรื่องนี้นะครับเราต้องพูดก่อนว่าเป็นซีรีส์ที่สามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมดรวมกันคือ4ที่ครับ4ที่ ที่แรกครับผมในแอปส้ม Crunchyroll ครับตามนั้น Crunchyroll ก็ณตอนนี้ผมขอกรุณาไปเช็คกันอีกทีนะครับว่าณตอนนี้ Crunchyroll มีซับไทยครบทั้ง3ตอนแล้วยังนะครับเพราะเรื่องนี้ประกาศแล้วตอน Crunchyroll ประกาศเองนะครับว่าเรื่องนี้จะมีซับไทยเพราะฉะนั้นใครมีตัวของแอปส้มหรือตัวของ Crunchyroll ก็สามารถไปดูได้แบบซับไทยนะครับตัวสามที่ครับผมก็เป็นมีในไทยก็คือตัวของ YouTube คือมีไทยแลนด์ครับผมก็มีไทยแลนด์ซีซั่นนี้เอาแนวแฟนตาซีเข้ามาดูใน YouTube เต็มไปหมดเลยซึ่งก็เป็นผลที่ดีนะครับตามนั้นแหละก็ถ้าคุณอยากดูใน YouTube นะง่ายๆคือมีไทยแลนด์นะครับอีก2ที่เป็นแอปนะครับผมที่ที่3เป็น iQIYI ครับ iQIYI ก็ซีซั่นนี้ก็ของเยอะเข้ามาเหมือนเดิมนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของคุณภาพ งานก็ว่ากันอีกทีนึงตัวอีกที่หนึ่งครับผมหูต่างกันดีก็คือตัวของ Bilibili นะครับผมก็ซีซั่นนี้ Bilibili ก็ของซีเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครสะดวกที่ไหนสามารถทั้งหมด4ที่3ที่เป็นแอปก็เป็นมีทั้งแอปแล้วก็มีทางเว็บไซต์อีกที่หนึ่งเป็นใน YouTube นะครับผมก็ search บีไทยแลนด์แล้วก็ search Sasaki กับ Pii-chan ก็เจอแน่นอนนะครับผมโอเคตามนั้นเอาละก็ทั้ง4ที่ขอบคุณมากทั้ง4ที่ครับที่มีลิขสิทธิ์เรากันเนาะแล้วก็อย่าไปเถื่อนเนาะคนเรานะมีลิขสิทธิ์ที่มันแบบเข้าถึงง่ายขนาดนี้คือยังจะดูเถื่อนอีกเหรอคือมึงเปิด YouTube มึงเปิด Sasaki กับ Pii-chan มึงก็เจอแล้วคือมึงต้องเสียเวลาไปดูเถื่อนทำไมนะครับตามนั้นแหละโอเคขอบคุณมากครับสำหรับทั้ง4ที่ครับ Crunchyroll มิไทยแลนด์ iQIYI Bilibili ครับก็ตอนนี้ เราพูดถึงความคาดหวังก่อนนะครับผมก็ความคาดหวังซีรีส์นี้นะผมตอบคอมเมนต์อันนี้ผมสามารถตอบคอมเมนต์ได้นะก็คือซีซั่นนี้ไม่เหงาเปล่าครับณตอนนี้ที่ดูไปทั้งหมดรวมกันประมาณ11เรื่องนะตอนนี้ก็เป็นซีซั่นที่ระดับผมคือกลางๆนะณตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นซีซั่นเหงาๆเท่าไหร่แต่เป็นซีซั่นที่กลางๆไม่ถึงขั้นระดับแย่เพราะมันยังมีเมที่เป็นระดับที่มันแบบมันโอเคไปในทางที่ดีบ้างอะไรเนี้ยโอเคมีดีกลางๆแต่ส่วนใหญ่ซีซั่นนี้ก็จะมากลางๆไปหมดชนะผมก็บอกว่าเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างที่จะเหงานิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นเหงาในระดับที่แบบเป็นเม summer อะไรเงี้ย summer 23เนี่ยอันนั้นคือเหงาจริงนะครับตอนนั้นแหละโอเคความคาดหวังซีรีส์นี้คือถามว่าซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ผมนั้นเหงาขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่เหงาขนาดแบบเป็นอนิเมะที่ผมคาดหวังขนาดนั้นไหม ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้หวังเท่าไหร่อ่ะตามนั้นผมไม่ได้หวังกับซีรีส์ Sasaki Pii-chan ขนาดนั้นเพราะจากมันคืออิเซไกนั่นแหละตามนั้นแหละคือแนวอิเซไกที่มันแบบโผล่มาแต่ไม่หมดเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าถ้าเราพูดถึงเมที่มันเป็นแนวอิเซไกที่มันมีคุณภาพจริงคือมันนับเรื่องได้มันยังไม่ถึง10เรื่องด้วยซ้ำอ่ะก็เลยทำให้เป็น แนวต่างโลกแนวแบบเรื่องที่ผมไม่ค่อยหวังเท่าไหร่แต่ถามว่าถ้ามันเป็นซีรีส์ที่มันดีได้ผมมองว่าก็ควรจะชมอะไรนะควรจะน่าดูเป็นซีรีส์น่าดูว่าแต่สำหรับตอนนี้คือคอนเซปต์ของเรื่องราวต่างๆผมเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นสนใจขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับผม นะครับผมตามนั้นแหละ นะประมาณนี้นะครับผมเลยไม่ได้หวังแล้วแต่ขอให้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจกันแล้วต่างเรื่องนี้เพราะว่าคอนเซปต์เรื่องราวนั้นจะเป็นแนวชิลสบายหนึ่งเรื่องที่ก็น่าสนใจดีนะครับตามนั้นโอเคโซโล่ทำเจอร์ลิง ว่า Silver Link เว้ย คือ Solo Leveling ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโซโลที่เรื่องของงานภาพอะเขาทำได้ดีอยู่แล้ว แต่เรื่องของเนื้อเรื่องก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าเรื่องของงานภาพของเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันบ้างของตัว Silver Link นะครับผมซึ่งถ้าคุณดูอนิเมะเรื่องนี้คุณน่าจะรู้ว่าเรื่องของงานภาพเป็นยังไงนะตามนั้นนะครับผมโอเค ผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือมินาโตะมิไรนะครับโอ้โห ก็เขากำกับมาก็หลายเรื่องนะก็คือซีซั่นนี้ต้องพูดก่อนนะครับซีซั่นนี้เขากำกับ2เรื่องก็คือโบโคโนยาบายาสึแล้วก็ตัวของ Sasaki Pii-chan นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไปเขียนบทซีรีส์สาวเกล ของซีซั่นนี้ด้วยนะครับตามนั้นชั้นตัวของมินาโตะมิไรเขารับงาน2เรื่องรับงานกำกับ2เรื่องใช่ไหมวันนี้ ไม่ใช่กำกับเรื่องนี้นะครับกำกับเรื่องนี้เรื่องเดียวขอโทษผมพูดผิดคือกำกับเรื่องนี้แล้วก็ไปเขียนบทเรื่องสาวเกลเพราะฉะนั้น ในผู้กำกับคนนี้รับงาน2เรื่องแต่เป็นกำกับและเขียนบทนะครับซึ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็โอเคเราดูผลงานกันซึ่งว่าเป็นผลงานของเขาก็จะเป็นมันซาวเนะคุงเนาะมีน้องโล่มีสุดท้ายกับผมเมคิวแบ็คคอมมานีจาฮิ ชีวิตธรรมดาลุกเข้าไปก็ใจเธออะไรวันนี้ก็เป็นทีมงานของเซเวอร์ลิงนั่นแหละตามนั้นนะครับตัวคนเขียนบทครับผมคุ้นหูคุ้นตากันดีครับผมแล้วเราก็ได้เตรียมด่ามันครับผมอาคาโอเดโกะครับเย้ โอ้ my god เราเจอกับเขาอีกแล้วนะครับเราเจอกับเธอคนนี้อีกแล้วนะครับก็จำไว้นะครับซีซั่นนี้อาโคเดโกะกำกับ เขียนบท4เรื่อง อีเวน <laughs> โอ้ ไม่เลิกงานไม่ยากจนโอ้ my god 4เรื่อง ก็เรื่องที่แล้วนะครับเรื่องแรกที่เราพูดถึงกันในช่วง3ตอนแรกก็คือตัวของต่างโลก กับนุ่มฟูเราพูดไปแล้วในเรื่องแรกนะครับแล้วก็อีก2เรื่องก็จะเป็นตัวของ ตัวของเรื่อง Sasaki Pii-chan เรื่องนี้มามีเรื่องเรื่องอะไรวะ มีตัวของหมอ แล้วก็มีตัวของ แหวนวงแหวนตามนี้แล้วผมก็4เรื่องพอดีนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับอีกประมาณอีกเรื่องนึงเพราะว่าอีกเรื่องนึงคะแนนไม่ถึงเกณฑ์นะครับไว้ <laughs> แต่ว่าก็ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราก็คอยดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมใช่ไหมไม่ใช่เรื่องแหวนนี่หว่า มันคุ้นหูว่าจะเป็นเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละไม่เป็นไรนะครับ4เรื่องนี่แหละนะก็รอดูกันอีกทีนะครับก็สิ่งที่เราหวั่นๆก็คือตัวของอาคาโอเดโกะนี่แหละที่มึงเขียน4เรื่องทำไมวะ นั่นแหละครับผมก็เลยทำให้แบบมีความกังวลในใจว่าไหวเถอะอะไรเนี่ย ไหวหรือเปล่าเนี่ย ความน่ากลัวซีรีส์นี้คือคนเขียนบทถูกต้องนะครับผมเพราะว่าคนเขียนบทคือแบบมึงไปเขียนบทบ้าอะไรสี่เรื่องมึงเขียนแหวนมึงเขียนหมออลิเซเขียนนุ่มฟูและเขียน Sasaki Pii-chan มาเลยมีความกังวลของพวกเราว่าไหวหรือเปล่าตามนั้นครับผมแต่ว่าก็อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีกับเรื่อง Sasaki Pii-chan นะครับโอเคครับเราไม่เสียเวลาพูดถึง3ตอนแรกของซีรีส์นี้นะครับความรู้สึกจากรับชมนะครับผมไม่ spoil เนื้อหานะถ้ารู้เนื้อหาไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับโอเค พูดถึงเรื่องย่อครับซาสกิซื้อนกจากกระจอกมาขวางซื้อนกกระจอกเฮียนกจากกระจอกอาหารอะไรวะมาจากร้านขายหนังสือร้านขายสัตว์เลี้ยง เอาลวนละโอเคแต่เพราะว่าท่านป่านถ้าเพราะว่าเป็นท่านป่านเรือชื่อจะต่างโลกกับชาติมาเกิดใหม่นะครับผมหลังได้รับมอบพลังเวทมนต์ทรงคุณภาพให้กับโอกาสข้ามโลกนะครับผมเขาเริ่มทำธุรกิจในการขนส่งสินค้าจากโลกปัจจุบันไปขายอีกโลกหนึ่งนะครับผมแต่ระหว่างหาเงินสบายๆก็ถูกกรมควบคุมปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติสำนักนายกรัฐมนตรีให้ร่วมงานครับผมก็เรื่องราวนี้ของซีรีส์นี้นะครับโอเค เอาละซากิวิจังคะแนนใน ML คือ 7.65 ครับโว้ไม่ใช่เล่นๆนะครับซีรีส์นี้คะแนน IMDb ครับอยู่ระดับที่โอเคเข้าไปทางกลางๆคะแนนที่ส่วนนิดนึงนะ IMDb คะแนนส่วนครับผม 6.01 ครับโอเคตามนั้นแล้วคะแนน AniList ครับผม 71% ครับผมตามนั้นอยู่ในเกณฑ์คะแนนที่ดีเลยนะครับแต่ว่าก็เริ่มตกไปที่โอเคแล้ว ดูจากคะแนนทั้ง3ที่คุณจะเห็นความแตกต่างอยู่ที่หนึ่งครับก็คือตัวของ AniDB ที่ลงไป 6.01 นะครับผมส่วนที่อื่นก็จะระดับ 71% หรือระดับ 7.65 ซึ่งก็ ML น่าจะสูงขึ้น 7.65 ซึ่งเป็นอะไรที่ผิดคาดมากอันนี้ก็ รอฟังกันว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับว่าเฮ้ยทำไม AniDB มันอะไรเนี่ยประมาณนั้นนะครับผมโอเคมา3ตอนแรกซีรีส์นี้ทั้งหมด12ตอนนะครับผมก็ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ9ตอนนั่นเดี๋ยวนี้ก็ว่ากันอีกทีนึงโอเค เราพูดถึงความพิเศษของซีรีส์นี้หนึ่งความพิเศษของซีรีส์นี้ก็คือซีรีส์นี้ตอนแรกรวมกัน50นาที ก็คือชั่วโมงนึงแหละเราตีตัวไปชั่วโมงหนึ่งนะครับผมซีรีส์นี้1ชั่วโมง ความพิเศษของมันของ Sasaki Pii-chan นะครับผมก็คือในตอนแรก1ชั่วโมงทำให้ในช่วงที่เราก่อนที่เราดูตัว Sasaki Pii-chan 1ชั่วโมงเนี่ยทำให้เราคิดในใจเลยว่าเฮ้ยทำไม1ชั่วโมงอีกแล้วเหรอวะเซเวอร์ลิงอะไรอย่างเงี้ย1ชั่วโมงเหรอเฮ้ยมันจะดีเหรอวะอะไรประมาณเนี้ยนะครับตามนั้นแหละมันจะดีเหรอมันจะ work หรือเปล่านะไอตอนเรื่องนี้แนวต่างเรื่องนี้เป็น1ชั่วโมงนะดูจากคอนเซ็ปต์เรื่องราวก็ไม่น่า work นี่หว่าอะไรแบบนี้นะครับผมแต่พอดูไปดูมาในทีไอ้สี่เรื่องที่อาโอเดโกะเขียนบทมาเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่โอเคที่สุดของเขาแล้ว <laughs> ตอนนั้นแหละน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้ว่าอาโอเดโกะเหมาะกับการเขียนบทอย่างนี้เว้ย ก็คือต้องพูดกับว่า Sasaki Pii-chan ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่แบบ เป็นเนื้อเรื่องจริงจังหาอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเข้าใจใช่ปะไม่มีเนื้อเรื่องถึงขั้นระดับที่บอกว่าโอ้ต้องจริงจังเป็นเนื้อเรื่องแนวแบบต่างโลกที่มีคอนเซ็ปต์เรื่องราวน่าสนใจอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นแนวอะไรอย่างนั้นเพราะมันเป็นเรื่องราวที่ลุงคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นเรื่องราวลุงแบบลุงทำงานแล้วก็อยู่ดีซื้อนกกระจอกแล้วอยู่ดีไอ้นกกระจอกคนนั้นมันก็พูดได้แล้วก็บอกว่ากูเป็นนักป่าแล้วได้พลังของการข้ามโลกมาแล้วมาต่างโลกแล้วก็มาทำธุรกิจด้วยกันแล้วก็มีเรื่องราวที่บอกว่ามันมีปริศนาเดียวว่าเฮ้ยทำไมโลกของไอ้ตัวซากิถึงมีแบบพวกแบบแบบปรากฏการณ์เนี่ยธรรมชาติอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องราวประมาณที่บอกว่ามันก็เป็นเรื่องราวเรียบง่ายเลยแต่คอนเซ็ปต์เรื่องราวมันก็มีอะไรที่มันแบบ เฮ้ยมันแอบน่าสนใจกับการเดินเรื่องของมันอยู่ แล้วสิ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนแรกเป็นตอนที่โอเคแล้วผมก็คิดในใจว่าผมก็คิดว่า ตอนแรกของ Sasaki Pii-chan ทำ50นาทีดีแล้วดีแล้วคือมันดีแล้วเพราะว่าอะไรเพราะถ้าสมมุติอะในตอนแรกแบ่งแม่ง3ตอนอะสภาพแม่งเป็นยังไงอะ เราลองนึกสภาพแล้วกัน คือผมพูดเลยนะถ้า Sasaki Pii-chan แบ่งซีรีส์นี้เป็น3ตอนในตอนแรกนะ น่าเบื่อชิบหาย โคตรน่าเบื่อกว่ามึงจะปูตัวละครใหม่มันคือตอนที่3อะคิดกันใช่ไหมถ้าเราแบ่งตามเนื้อเรื่องจริงๆอะคือประมาณอันรวมกัน1ชั่วโมงอะแบ่งกันเนื้อเรื่องกันจริงๆกันจังสมมติแบ่งกัน3ตอนนะไอซีรีส์ตอนเดียวแล้วแบ่งกัน3ตอน50นาทีนะโอ้กว่าแม่งจะปูตัวละครใหม่ก็คือตัวมันจะปูตัวละคร คนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรนะแป๊บนึงนะตัวของไอโอชิสกิจังเนี่ยกว่าจะปูโอชิสกิจังคือปูตอนที่3อ่ะคุณลองนึกสภาพแล้วกันคือถ้ามันทำแค่24ตอนปกติกว่าเราจะได้ดูในเรื่องที่จริงจังคือตอนที่3ตอนที่4ตอนที่5ซึ่งถามว่าคนดูเขาจะทนไปถึงตอนนั้นหรือเปล่าเพื่อเราดู2ตอนที่ดูแค่ตัวของซาสกิไปทำธุรกิจด้วยกันแล้วก็ไม่มีอะไรเลย คือ มันเราต้องการอย่างนั้นกันเปล่าตามนั้นแหละถ้าเราแบบ เราคิดในใจว่าโอเคเราคิดถูกอยู่แล้วที่ Sasaki Pii-chan มันทำตอนแล้วประมาณ50นาทีในตอนแรกเพราะว่ามันเป็นการเกริ่น setting ทุกอย่างของซีรีส์ Sasaki Pii-chan ซึ่งมันก็มีอีกซีรีส์หนึ่งที่มึงควรทำอย่างนี้แต่มันก็ไม่ทำไม่รู้ทำหาอะไรแต่ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ทำแบบอย่างนี้แล้วมันก็ทำ work ได้ด้วยเพราะเป็นการปู setting ที่มันโอเคแล้วมันกลายเป็นซีรีส์ที่มันโอเคไม่ได้เป็นซีรีส์ธรรมดาขนาดนั้น อย่างเช่นในตอนแรกนี่คือแบบคือต้องพูดก่อนว่ามันเป็นซีรีส์ comedy ชั้นกับ ไอ้เรื่องราวที่บอกว่าการยิงมุกอะไรก็ตามมันอาจจะในความรู้สึกผมคือความเป็น comedy ซีรีส์นี้มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับผมในพูดตรงเพราะว่ามุกของซีรีส์นี้มันเป็นมุกที่ค่อนข้างที่จะเฉยๆอันนี้พูดตรงว่าถ้าเขาจะเน้นความเป็น comedy ซีรีส์นี้ผมรู้สึกว่าเฉยๆเพราะว่าการตบมุกหรือการอะไรก็ตามมันเรียบง่ายหมดเลยครับมันไม่ได้ตบมุกที่มันมีความเป็นตึงโป๊ะอะไรขนาดนั้นอ่ะมันตบมุกแบบว่ามึงพูดไปแล้วมันพูดให้มันตลกอ่ะแต่สำหรับผมคือมันเป็นคำพูดที่มันไม่ค่อนข้างที่จะไม่ได้บิวอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับผมแต่ส่วนไอ้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เน้นมากที่สุดก็คือ เรื่องราวตัวละครที่มันจะโผล่มาอีกมันมีเรื่องราวของการเดินทางของตัวพระเอกอีกที่แบบอยู่ดีต่างโลกแล้วมาอยู่กับพีจังที่มึงน่าจะเป็น waifu มึงน่าจะเป็นคนจิ้นกับซาสกิกับพีจังแล้วอะไรวะเนี้ย จิ้นกันแล้วประมาณเนี้ยแล้วแบบเป็นเรื่องราวที่แบบว่าตัวของ ซาสกิเนี่ยก็ต้องไปอยู่ต่างโลกแล้วมาทำธุรกิจแล้วก็มีเรื่องราวที่แบบว่าในโลกของต่างโลกที่ตัวของซาสกิไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะอะไรวะเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยซึ่งไอแนวต่างโลกนี้อาจจะยังไม่สนใจเท่าไหร่เพราะว่าการปูตัวละครหลักๆจริงๆก็คือ ตอนที่3นะครับเดี๋ยวตอนที่3ก็น่าจะหลังจากนี้ก็เจอกันอีกทีเพราะว่ามันเพิ่งปูตัวละครในโลกต่างโลกนี่แหละแต่ตอนแรกก็มีการแบบโผล่มาแล้วก็คือพวกแบบเหล่าตัวละครในต่างโลกที่มันโผล่เป็นอะไรเงี้ยเช่นตัวของ ชื่อฝรั่งเศส <laughs> ชื่อฝรั่งเศสอย่างนั้นแล้วก็ชื่อมาร์คแล้วก็พวกแบบตัวของชิสกุมุลเลอร์ชิสกุเนี่ยเดี๋ยวพูดมาพวกแบบแนวต่างโลกที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องในโลกนั้นเฉยๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกตัวของซาสกิมันมีความ น่าติดตามอยู่ก็คือในตัวละครพวกแบบในโลกของซากิอยู่นี่แหละที่ในตอนแรกเราก็คิดว่าตัวของโลกซากิเนี่ยมันเป็นโลกที่ โลกธรรมดาเฉยๆเนี่ยแต่ปรากฏว่าไอ้เหี้ยอยู่ดีโลกของซากิเนี่ยมันคือโลกที่มันมีเวทมนต์คือแบบเฮ้ยทำไมเนี่ยกลายว่า setting ของตัวของซีรีส์ซากิเนี่ยกลายเป็นโลกที่น่าสนใจมากขึ้นเพราะว่าในโลกต่างโลกก็มีเรื่องราวเวทมนต์เนี่ยแต่พอมาในโลกจริงเนี่ยกลายว่าโลกจริงก็มีองค์กรควบคุมปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่อยู่ดีก็มีพลังวิเศษอยู่ในโลกของซากิเหมือนกันอะไรไม่ได้คือแบบเฮ้ยมันมีเรื่องน่าสนใจนั้นก็มีการปูตัวละครเช่นตัวของแบบ ไอนาโอโตนาริซังมีตัวของไอไม่ใช่โอโตนาริยังโอชิซากิแล้วก็ตัวอาคุสุที่เป็นอยู่ในเบื้องหลังการทีมงานปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เราค่อยปราบเรื่องของเหนือธรรมชาติเนี่ยที่มันยังมีปริศนาอะไรต่างๆซึ่งเราก็ต้องรอดูกันทีแต่ว่ามันก็มีการเกิดมาแล้วว่าไอองค์กรนี้มันมีทำหน้าที่อะไรทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนไอเรื่องราวของต่างโลกจะเป็นเรื่องราวการขายสินค้าหรืออะไรก็ตามซึ่งเรื่องราวจริงจังจริงมันคือเรื่องราวช่วงตอนที่3ส่วนตอนที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ โลกของไอการโลกของนี่แหละที่มันมีเรื่องราวที่อยู่ดีมีพลังวิเศษอยู่โลกเดียวกันซากินี่แหละแล้วก็มีการปูตัวละครตรงนี้ปูตัวละครอีกคนหนึ่งก็คือตัวของ ฟุตาริชิซุกะนะครับซึ่งมันเป็นตัวละครที่มีพลังพิเศษอย่างเป็นตัวละครปริศนาที่เราก็ต้องดูว่าการเกิดเรื่องเป็นไงแต่ว่าก็มีการแบบ โชว์ของแล้วว่าตัวของฟุตาริชิซุกะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีพลังพิเศษไงนะครับผมแต่อันนี้ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มีเพิ่มอย่างหนึ่งก็คือมีความเป็นแอคชั่นแต่แอคชั่นก็ต้องพูดว่ามีความส่วนน้อยเพราะว่า โปแอคชั่นซีรีส์นี้มันก็พูดตรงว่าเซเวอริงอะ ผลงานเซเวอริงของซีรีส์นี้ของปูการแนวต่างโลกซีรีส์นี้มันแอบมีปัญหาอย่างนั้นก็คือ ซีรีส์นี้ฉากแอคชั่นยังไม่ได้เรื่องเพราะปัญหาเนี่ยคือเซเวอริงทำงานแอคชั่นไม่เป็นเลยทำให้แบบงานแอคชั่นตรงนี้เป็นการงานแอคชั่นที่เป็นซีนต่อสู้ที่มีปัญหานิดนึงซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเซเวอริงจะแก้ปัญหาในอนาคตอีกประมาณไหนนะครับผมอันนี้ก็รอดูกันอีกทีนึงนะแต่ณตอนนี้ก็คือแบบ มันก็รอดูกันนะครับรอดูกันแล้วกันนะครับผมตามนั้นแหละ นะโอเค เอาล่ะส่วนตอนที่3เนี่ยตอนที่3มันจะปูเรื่องราวของต่างโลกก็คือมันจะมีเหตุการณ์สำคัญในเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ แบบน่าเศร้าอะไรหนึ่งที่ทำให้แบบเรื่องราวของไอความทรงจำหรือเรื่องของพีจังมันมีการแบบเล่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างในต่างโลกอะไรแบบนี้ซึ่งไอ้เรื่องตรงนี้อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกว่าเป็นการปูผ่านมาหมดไปแต่ว่าไอเหตุการณ์หลังจากเนี้ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เรื่องราวที่บอกว่าอะตอนนี้ในเรื่องราวต่างโลกมันเป็นเรื่องในตระกูลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวของเอลซ่าเนี่ยที่เกี่ยวข้องแบบไอเรื่องราวที่มันเรื่องของราชวังกันไอ้ก็ต้องรอดูในผลงานอนาคตแล้วก็เรื่องราวของยาสกิจะเป็นไงต่ออะไรนี้แล้วก็เรื่องราวในอดีตคีจังที่ก็ต้องเล่าในเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็เล่าพวกตัวละครอื่นที่ณตอนนี้ก็มีโผล่มานิดๆหน่อยแล้วก็คือพวกแบบ โอจิโผล่มาแล้วมีเอลซ่าก็โผล่มาตัวละครจิ๋วๆตอนนี้มี ชิซุกะที่ตอนนี้ก็โผล่มาโชว์แอคชั่นในตอนที่2แล้วก็มีตัวของเมดไอคิวพังเมดไอคิวพิงที่โผล่มานิดเดียวแล้วก็หายไปเลยอะไรตอนนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมตามนั้นแหละแล้วก็เรื่องราวอะไรอีกเรื่องราวในตัวของโลกของพระเอกอีกแล้วก็เรื่องราวต่างโลกอีกซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอดูกันนะอ๋อผมลืมตัวละครหนึ่งก็คือ โอโตริซังนะครับผมโอโตริซังนี่เป็นตัวละครที่ตอนนี้ยังมีปริศนาอยู่อ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่พระเอกเราคุยในช่วงที่ตัวของโอโตนาริเนี่ยนั่งอยู่ข้างนอกนะครับอาจจะยังไม่มีขนาดแต่ก็รอดูเรื่องราวของเขาแล้วกัน นะครับ โอเคประมาณนี้นะซีรีส์นี้ก็สำหรับผมซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่โอเคอยู่นะครับแต่อาจจะ ยังไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับผมโอเคส่วนเรื่องแอนิเมชันนะครับผมเรื่องแอนิเมชันของ Sasaki Pii-chan ต้องบอกว่าตอนที่ผมพูดไว้ใน selection แหละคืองานหลายอย่างอ่ะมันโอเคหมดครับผมงานดีไซน์ตัวละครก็แจ่มอะไรเงี้ยน่ารักดีมีความเป็นภัยสังคมดีซึ่ง อันนี้ผมพูดหน่อยแล้วกันคือ ก็นะไอ้อยู่ดีๆมันมีดราม่าปัญญาอ่อนคือดราม่าเรื่องเดิมๆอะที่ผมก็เคยเจอตอนเคส VTuber อะเรื่องของ โลลิอะเรื่องของ VTuber เรื่องของประเด็นโลลิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ กูเจอไอ้ดราม่าปัญญาอ่อนนี้แล้วคือตามคอนเซ็ปต์ของเรื่องคือพูดตรงว่ามันไม่มีทางไปแนวรักโลลิได้อะ คือคุณสบายใจแน่นอนแต่ว่าแบบ ไอ้เหี้ยมันแค่สื่อมึงใจเย็นหน่อยไอ้เหี้ย แค่สื่อมึงก็ดราม่าใหญ่โตหาเหวเหี้ยของแม่งแล้วคือปัญญาอ่อนครับผมดราม่าอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็อย่าไปสนใจนะครับผมเดี๋ยวแม่งก็น่าจะมีในไทยอ่ะไม่มันไม่มีดราม่าปัญญาอ่อนนี้ยกเว้นแค่ในไทยหรอกครับตามนั้นแหละ มันไม่มีหรอกดราม่าต่างประเทศอาจจะมีอยู่แต่มันพวกแบบโง่ๆอ่ะพวกเลเวลหนึ่งโง่ๆอ่ะตามนั้นแหละแบบอยากดูเมอะไรต่างแต่ดูไม่แนวโลลี่มีอะไรก็ไม่รู้ก็ drop ทิ้งแง่งไอ้เนื้อเรื่องแม่งก็เนื้อเรื่องก็ดีๆก็อยากจะ drop ทิ้งก็ว่ามีอะไรอย่างงี้ก็แบบไอ้ควายเอ้ยนะเดี๋ยวดราม่ามันมีดราม่าปัญญาอ่อนยกเว้นแค่ในไทยอ่ะในไทยก็มีเนี่ยดราม่าปัญญาอ่อนแล้วก็ด่าไปเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรพูดถึงอีกก็ไม่มีอะไรก็เงียบโอ้ยเยี่ยมเป็นอย่างเงี้ยแหละปัญญาอ่อนนะครับผมแต่เรื่องแอนิเมชันเนี่ยมันคือปัญหาชัดเจนก็คือ Silver Link ทำงานแอคชั่นไม่เป็นแล้วทำให้ปัญหาใหญ่ก็คืองานแอคชั่นของซีรีส์นี้ยังไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ยกเว้นเรื่องของงานลายเส้นต่างๆก็ดูสวยงามตามสไตล์ที่ Silver Link ค่อนข้างจะทุ่มเรื่องนี้พอสมควรนะแต่เรื่องตามสภาพนะครับอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เรื่องเท่าไหร่นะ โอเค ส่วนสำหรับนักพากย์นะครับผมนักพากย์ก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครครับในมุมมองผมนะก็พากย์ได้ดีหมดเลยนะครับโอเคส่วนเพลงเปิดเพลงปิดนะครับเพลงเปิดโดยร้องโดยไม่คิดเนี่ยนะร้องไม่คิดก็เพลงเปิดผมชอบนะครับผมส่วนเพลงปิดอาจจะพูดตรงว่าเพลงปิดตอนนี้งานทีดีมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ละภาพนะเพลงปิดเพิ่งมาตอน3นะถ้าได้ผมดูมานะก็งานค่อนข้างที่จะเฉยๆนะครับสำหรับผมนะงานเพลงปิดนะโอเคครับถึงแม้งานมันจะดูแบบดูดีก็ตามดูน่ารักก็ตามแต่งานเพลงปิดมันแบบกัน นะครับผมตามนั้นแหละโอเค เรามาสรุปคะแนนของซีรีส์ Sasaki Pii-chan นะครับผมตามนะ Sasaki Pii-chan นะครับเป็นซีรีส์แนว ต่างโลกนะครับผมการเดินทางนะครับ Adventure Comedy Fantasy กับเรื่องราวที่ Sasaki เราได้สัตว์เลี้ยงซื้อพีจัง และอยู่ดีพีจังก็กลายเป็นนักปราชญ์ที่เป็นนักปราชญ์เกิดใหม่ในต่างโลก แล้วก็ว่าให้ตัวพระเอกเราไปอยู่ข้ามโลกได้ก็มีเรื่องราวค้าขาย แล้วโลกของพระเอกก็มีเรื่องราวของไอเวทมนต์อีกก็เป็นเรื่องราวที่สองโลกมีเรื่องราวของแต่ละตัวเองที่ต่างกันโลกของพระเอกอยู่ดีก็กลายเป็นโลกเวทมนต์ที่มีความน่าสนใจใช้ได้โลกต่างโลกก็ตอนนี้โลกต่างโลกของมันยังไม่ได้มีเสน่ห์อะไรเพราะเนื่องจากเป็นการปูตัวละครที่มันแบบตอนนี้มันเป็นการปูแค่ตัวละครที่มันโผล่มาเล็กน้อยเท่านั้นณตอนนี้คือเนื้อเรื่องที่เรารู้สึกอินกับมากที่สุดคือเนื้อเรื่องของในโลกของ Sasaki เนี่ยแหละแต่โลกต่างโลกยังเฉยๆอยู่สำหรับผมนะครับผม ขออภัยเรื่องราวของ comedy อะไรต่างรู้สึกว่ามุกตลกของมันเฉยๆแต่เรื่องราวของซีรีส์นี้อาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกโอเคที่สุดก็คือ Sasaki ตอนแรกทำมา1 ชั่วโมงแหละซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมตอนแรกซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่สำหรับผมคือผมยังเฉยๆซีรีส์นี้แล้วก็ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่คนเขียนบทอาโฮเรโกะเขียนดีที่สุดในซีซั่นนี้นะตอนนี้ครับตอบนั้นก็ Sasaki Pii-chan อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับผมคะแนนที่ผมจะให้ใน3ตอนแรกคือ6คะแนนครับผมก็6คะแนนที่ผมจะให้ซีรีส์นี้เพราะว่า สำหรับผมมองยังว่าซีรีส์ Sasaki Pii-chan ยังเป็นซีรีส์ที่โอเคอยู่แต่ว่าสำหรับผมใน3ตอนแรกก็คืออาจจะยังมีเนื้อเรื่องขนาดว่าจากมันเพิ่งเป็นการปูตัวละครที่ตัวละครค่อยๆหยอดมาเรื่อยๆอ่ะอาจจะยังไม่ถึงขั้นระดับที่แบบว่า ขนาดเท่าไหร่แต่สำหรับซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่อาจจะมีอะไรดีขึ้นได้ในอนาคตนะตอนนี้แต่สำหรับตอนนี้คืออาจจะยังโอเคอยู่แต่เป็นขั้นระดับที่เนื้อเรื่องต้องจริงจังแบบเนื้อเรื่องที่แบบน่าติดตามน่าสนใจขนาดนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบชิลๆสบายๆอะไรขนาดนั้นแต่เรื่องที่คุณกำลังปูมามันมีความน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องรอดูกันทีชั้นซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์โอเคแล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งก็คืออย่าดราม่าปัญญาอ่อนแค่นั้นครับผมตามนั้นแหละก็ Sasaki Pii-chan ครับใน3ตอนแรกถามว่าให้6คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมการรับปวงครับถามผมแนะนำไหมณตอนนี้สอบผมคือในต่างโลกที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ณตอนนี้ฉันก็ไปหาดูซะคุณอาจไปชอบแนวเรื่องไม่มีขนาดนั้นเป็นแนว action comedy อะไรต่างแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเอาเรื่องอยู่นะครับตามนั้น Sasaki Pii-chan ครับผม3ตอนแรกนะครับผมให้6เต็ม10ครับผมโอเคจบแล้วสำหรับการรีวิวพูดคุยอนิเมะในซีซั่น Winter 2024ช่วง3ตอนแรกกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับเชิญติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากการชมนะครับผมการเรื่องหน้าจะเป็นก็ต้องติดตามกันครับผมโอเคส่วนในก่อนผมใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย